สวัสดีค่ะสองพี่น้องพาทำพากินค่ะมื้อนี้มาคนเดียวนะคะ มื้อนี้สิพามากินก้อยขนมจีนค่ะทุกคนเบิ่ง ก้อยขนมจีนแบบบ้านๆนะคะ มื้อนี้สองพี่น้องบ่ได้ใส่หมูสับแล้วก็บ่ได้ใส่อันหมูยอนะคะ ก้อยแบบอีสานอีสานเลยค่ะใส่หอมแดงใส่อันข้าวคั่วเนาะ ไปค่ะกินกันเลยค่ะอุ้ย ใส่มือนี่แหละค่ะแซ่บดี กับเม็ดกระถินนะคะ มื้อนี้มาผู้เดียวนะคะผู้น้องบ่สบายเนาะ แซ่บขนาดค่ะ น้ำใบต้มนะคะ นะคะทุกคน จะแซ่บแห้ง ก้อยแบบอีสานอีสานนะคะ หั่นแบบพริกดิบใส่น้ำ แซ่บๆค่ะ เม็ดกระถินนะคะ เป็นผู้เดียวก็จะเป็นเงาๆหน่อยนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะทุกคน มันเลยเป็นครึ้มๆมืดๆนะคะ ข้างหลัง แซ่บแห้งค่ะ ห่อหนึ่งนี่กินเบิดผู้เดียวเลยค่ะเนี่ย แซ่บแฮงค่ะ เผ็ดอยู่ด้วยค่ะ ทั้งพริกป่นทั้งพริกดิบนะคะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ นี่มาต้มค่ะ มะเขือหิน หวังเลย แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่น้อง ฝนสิมา ค่ะ คลิปนี้ก็สองพี่น้องก็มาก้อยขนมจีนกินให้เบิ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพาทำพากินนำแน่เด้อจ้า มื้อนี้มาผู้เดียวเนาะ ผู้น้องบ่สบายนะคะ กับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ